เราจะมาเรียนในเรื่องของ หลักการควบคุมงานหรือหลักการทำงานของเขื่อนดินกันนะครับสำหรับคนที่จะสอบนายช่างชลประทาน วิศวกรชลประทานกันนะครับ หรือว่า สาขาช่างอื่นๆนะครับทีนี้มาดูกันนะครับว่าเขื่อนปกติแล้วนะครับเขื่อนที่เราใช้กันอยู่เนี่ยหรือในกรมชลนะครับ เราเรียกว่า เป็นเขื่อนโซนไทยนะครับ มันจะมีรูปร่างหน้าตาไงนะครับ อันนี้เป็นเขื่อนของเรานะครับเป็นเขื่อนของเรา เป็นเขื่อนของเรานะครับ ตรงเขื่อนเนี่ยมันจะมีตรงนี้นะครับ เราเรียกว่าร่องแกน นะครับร่องแกนเขื่อน แล้ว ในโซนไทยนะครับ มันจะแบ่งออกเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ ทีนี้ ตรงนี้นะครับ จะเป็นระดับเก็บกัก นะครับ ตัวแรกเลยนะครับที่เราจะต้องจำให้ได้นะครับ ในเขื่อนเนี่ยมันจะมีอยู่ระดับหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นระดับของสปินเวย์หรือทางระบายน้ำล้นนะครับ ตัวนี้เราเรียกว่า รอจุดนจุดสจุดรนสคือระดับรนกนะครับ ที่ระดับสปินเวย์นะครับ ก็คือระดับน้ำเก็บกักก็หมายความว่า ถ้าเลยจุดนี้ไปเนี่ยนะครับ น้ำก็จะถูกระบายออกทางสปินเวย์นะครับ ทีนี้ในเขื่อนของเรานะครับ เราเรียกว่าโซนไทในการที่ ก่อสร้างนะครับเขาก็จะถมดินขึ้นมาทีละชั้นทีละชั้นนะครับ ตรงแกนกลางนะครับ เราจะใช้ดินที่เราเรียกว่าเป็นดินเหนียว ดังนั้นดินเหนียวนะครับกลุ่มของดินเหนียวก็คือดินประเภท CL C ก็คือ clay L ก็คือ low liquid limit นะครับ ส่วน โซนด้านนอกนะครับ เราจะใช้ดินที่มีลักษณะกึ่งทึบน้ำนะครับ อันนี้คือทึบน้ำ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกึ่งทึบน้ำ ก็จะเป็นพวก ดินนะครับที่ผสมตะกอนนะครับ อันนี้ CL ใช่ไหมครับ อาจจะเป็น G GC G คืออะไรครับ G คือกรวด C คือดินเหนียวนะครับ กรวดผสมดินเหนียว ส่วนพวกนี้นะครับก็จะเป็น GM นะครับ G คือกรวด M ก็คือตะกอนทราย SM นะครับ S ก็คือทราย M ก็คือตะกอนทราย พวกนี้ก็จะเป็นกึ่งทึบน้ำ ทีนี้นะครับ เวลาเราเก็บกักนะครับ ที่ระดับเก็บกักเนี่ยนะครับ มันจะมีน้ำบางส่วนเนี่ยซึมลงมานะครับ ซึมลงมา ทีนี้นะครับมันจะมีอีกส่วนนะครับของตัวเขื่อนเนี่ยถ้าเราไม่มีเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดการ กัดเซาะด้านท้ายเขื่อนได้นะครับ ตรงนี้นะครับเราเรียกว่า chimney drain นะครับ chimney drain นะครับ ตรงนี้จะเป็น นะครับประเภทกรวดทราย กรวดทรายนะครับ ถ้าเป็นกรุ๊ปดินนะครับเราเรียกว่า GW นะครับ G คือกรวด W คือ well grade กรวดที่มันคละดีนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นพอน้ำที่ซึมมาพอเจอตัว chimney drain ตัวนี้นะครับมันก็สามารถระบายออกไปได้ นะครับในทางระบายออกตรงนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นข้อสอบเหมือนกันนะครับก็จะมีวัดปริมาณตัวที่ซึมได้นะครับตัวนี้เราเรียกว่า V not weir ทีนี้นะครับในการก่อสร้างเขื่อนนะครับ เขาก็จะบดอัดดินมาทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้นนะครับ ทีนี้ดินตัวนี้นะครับเขาก็จะเอาไปทำ เอาดินตัวนี้นะครับไปหาค่าแกมมา D max นะครับแกมมา D max ก็คือความหนาแน่นแห้งสูงสุดนะครับแล้วก็ค่าที่เราเรียกว่า OMC นะครับ OMC ก็คือ Optimum Moisture Content นะครับในการควบคุมงานเขื่อนนะครับ มันก็จะมีอยู่ว่านะครับตรง core zone นะครับตรงนี้เราเรียกว่า core zone core zone เนี่ยต้องบดอัดได้นะครับ 98% Standard Proctor นะครับทีนี้ก่อนดำเนินการก่อสร้างเราก็ดินนะครับไปหาความหนาแน่นสูงสุดแล้วก็ความชื้นที่เหมาะสมก่อนนะครับแล้วเราต้องบดอัดให้ได้มากกว่า 98 ทีนี้เวลาเราไป test นะครับเราก็จะใช้ กรวดทรายนะครับไป test เพื่อหาอะไรครับตรงนี้เพื่อหา gamma field density นะครับเพื่อหาความหนาแน่น เพื่อหาความหนาแน่นในสนามนะครับทีนี้เปอร์เซ็นต์ compaction นะครับเปอร์เซ็นต์ compaction เนี่ย ก็จะเท่ากับความหนาแน่นในสนาม หารด้วยแกมมา D max ในห้องทดลองนะครับแล้วก็คูณด้วย100จะต้องมากกว่า 98% Standard Proctor ตัวนี้ในส่วนของ ดิน core zone นะครับทีนี้เรามาดูใน Random Zone บ้างนะครับ Random Zone นะครับเขาบอกว่าตรงนี้นะครับ ในการบดอัดเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาทีละชั้นเหมือนกันนะครับตรงนี้จะบดอัดอยู่ที่ 95 นะครับเปอร์เซ็นต์ ต้องมากกว่า 95% Standard Proctor ใช้วิธีการ test เหมือนกันนะครับ ตรงทรายนะครับที่เป็นทรายเนี่ยนะครับ ตรงนี้ มันจะบดอัดนะครับ อยู่ที่มากกว่า 75% นะครับ relative นะครับ relative density อันนี้จะเป็นศัพท์นะครับที่เราจะต้องเอาใช้ในการที่จะไปสอบกัน นะครับอันนี้ครับนี่นะครับก็จะเป็น ข้อมูลนะครับในการ องค์ประกอบนะครับของเขื่อนดินถม แล้วก็วิธีการก่อสร้างนะครับสรุปให้น้องเข้าใจง่ายๆนะครับ ใครสนใจนะครับติวสอบนายช่างแล้วก็วิศวกรชลประทานนะครับเรามีคอร์สติวสอบนายช่างแล้วก็วิศวกรชลประทานใครสนใจนะครับสามารถพิมพ์ 01 ได้เลยครับ